กำลังโมโหเต็มที่แล้วครับนี่ เขียวหวานเรา หอม อ้าว ปลากรายลงนี่
อันนี้ก่อน
เมนูเช้านี้แม่ครัวทำอะไร
คู่ไอ้กะทิกับไอ้
แก
แกงก่อนไง
งเขียวหวาน
เดี๋ยวลงแก๊สก่อนลงแก๊ส
แกงเขียวหวานปลากราย
ลงแก๊สก่อนลงแก๊ส
วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้หมดแล้วมะเขือ นี่ปลากรายเราก็จะ ทำไปเรียบร้อยนี่ปลากรายตัวเบลเลอร์ ทำไปหมดแล้วนี่วัตถุดิบ อันนี้ก็จะซอย พริกนี่ เมนูของเราเช้านี้ อากาศเย็นๆครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับ นิยม ชมทุ่งเช้านี้นี่ที่เก่าที่เดิมครับ ทำกับข้าวกินกัน แม่ครัวว่าจะทำ แกงเขียวหวานครับทุกคนครับ อากาศแบบ เย็นๆนี่ น้ำในคลองเราก็ ดำหมดแล้ว โอ้อากาศเย็น เราก็จะ ทำ กับข้าวกินกันเอาขนาดแมวยัง อู้ด แมวยังหนาวมาผิงหนาวผิงแดดรู้แล้วว่าแมวไม่ต้องบอกหรอก
ไปแล้วเมื่อวาน
แม่ครัวช่วยกันทำนี่ครับนี่
เข้าไปเมื่อบ้าน
ตามด้วยพริกแกง
โอ้พริกแกงเขียวหวานไปแล้วเมื่อกี้
เขียวหวานลงไปแล้วอันนี้พริกแกงเผ็ดแกงเหลือง
แกงใต้
แกงใต้ พริกแกงใต้เราทำกันหม้อใหญ่ๆเลยครับนี่ เขียวหวาน
สีนะป้าบอกเอาเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ด
ปลากาย เอาเผ็ดๆเลยจัดๆเลย
เออเผ็ดเผ็ดใช่
นี่
มีเมนูอะไรแต่เช้าเลยคะวันนี้
ปลากาย เราก็ทำเป็นก้อนคอลอกแคเล่ไปเรียบร้อยแล้วนี่ ปลากายตัว4 โลกว่า
มันนอนก้น
คนครับกะทิเราลงไปเราไม่ได้เขย่าก่อนนะ
เขย่าต้องเขย่าใช่ มันนอนก้น
มันนั่งสมาธิมานานเราไม่ได้เขย่าก่อน คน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  ต่อไปก็ฟักลง โอ้เต็มหม้อพอดีแล้วนี่
ก็นั่นแหละ
ของเรายังไม่ลงเลยปลากายถุงเบลเลอร์
ก็นั่นแหละ
เขืออีก
ต้องเปลี่ยนหม้อไหม
หาหม้อไหนบุญเทิดไปเอาหม้อวัดมาดิ มันจะล้นแล้วเนี่ย ไม่พอหม้อบุญเทิด เมนูเช้านี้นะครับแกงเขียวหวานหม้อใหญ่ๆนี่ปลากายเราอยู่นี่แกงเขียวหวานปลากายโอ้ ปลากายตัวใหญ่ๆ4 โล นี่วัตถุดิบเราเตรียมไว้พร้อมเรียบร้อย
เน้นผัก
ตอนนี้ก็จะเด็ดผัก นี่ ทีมงาน
ถั่วงอกใส่ตะกร้าน่ะ
งอก เต็มหม้อเลยหม้อใหญ่ๆเลย กำลังโมโหเต็มที่แล้วครับนี่ เขียวหวานเรา เขียวหวานปลากาย
มันเริ่มนิ่ม
อุ้ยเริ่มหอมกะทิขึ้นมาแล้ว อุ่นดีเย็นตรงนี้หนาวๆนี่
ฟักยังแข็งอยู่
รอสักครู่รอสักครู่ แข็งอยู่
ยังแข็งอยู่
ก็ไหนแล้วเตรียมพร้อม ปลากายเราพร้อมหม้อเราก็เดือดได้ที่แล้วปรุงเครื่องใส่เกลือไปอีกหน่อยนึง หอม อ้าว ปลากายลงนี่โอ้ ส่วนด้านนี้ก็เตรียมผักไว้ กินกับขนมจีน น้ำยา มีหัวปีเล็กๆด้วย มีถั่วลันเตาด้วย
ใช่เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาสักหัวนึงไอ้ผักกาดดอง
กาดดองลูกพี่เอาลงแล้วเขียวแดงเราลงแล้ว ต่อไปตามด้วย โหระพา หอม
โอเค
หอมเหลือเกิน
เสร็จแล้ว
บุบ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  พอดีเลย
พอดีใช่ เดี๋ยวมันหก
เรียบร้อย อ้าวทีนี้พร้อมแล้วครับ
ระวังกระทะข้างหลังจะ
ผักเยอะแยะนี่
นั่นยังไม่ได้
นี่ผักบุ้งเรายังไม่ลวกทีนี่ผักรวม หลากหลายนี่
นั่นแหละ
หัวปีท้ายปีผักนี่ขนมจีน กินกับแกงเขียวหวานอ้าว ยายเพนลองก่อนเลยถ้วยแรกตักให้หลานก่อน
ลองดูดิ
ดูอะไรอ่ะ น้องขอโอนตังค์ ผมแม่นเป็นน้ำ
ขอโอนตังค์ตอนนี้ไปให้แม่
เอาเนื้อปลาไหม
มันบ่กินเด็กหน่อย
กิน ปลาเจาะโอ้คือหน่อยคือหน่อย
ผู้ใหญ่กินเนาะ
ผักกับว่าใส่อีกบ้านนี่
บ่ใส่
นี่เสร็จแล้วทุกคนครับนี่ที่เรามาเนี่ยแกงเขียวหวาน นี่แกงเขียวหวานปลากายโอ้นี่ กินปลากายใหญ่ๆนี่โอ้ ตามด้วย กะเพรากุ้งแล้วก็ ห่อหมก ปลาทะเลนี่ครับนี่ เมนูเช้านี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับ มาชิมกันครับทุกคนครับ แซ่บๆอากาศโอ้ยลม ด้านนอกบ้านนี่นู่น โอ้ หนาว วันนี้ต้องกินในบ้านครับทุกคนครับ ข้างนอกบ่ไหวหนาว แต่แดดก็ดีได้กินกลางแดดถึงมากนี่ โอ้ยลม ไปทุกคนครับกินข้าวครับที่นี่ มาทุกคนที่นี่กินข้าว ปลากาย แบบ เอา ห่อหมก ห่อหมกปลาทะเล ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน มาจากร้าน อาหารใต้ครัวคุณหญิง แซ่บทุกอย่าง กุ้ง แบบ อร่อยจนต้องร่วง ล้างก่อน มาทุกคนล้างมาแล้วนี่ เรียบร้อย เอาครับ แซ่บๆเหมือนกัน เมนูวันนี้ แนว ไม่ได้กินข้าวเหนียวทุกคนครับนี่ ไปดูกันครับสวัสดีครับ